ท่านผู้ชมครับกลับมาในฝั่งของออนไลน์นะครับก็สลับสับเปลี่ยนไปดูข่าวที่เรายิ้มได้บ้างนะฮะ
ครับ ครับ
ฟ่านปิงปิงท่านผู้ชมคงจะจำกันได้นะฮะฟ่านปิงปิงหลังจากที่แวะเวียนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ร่วมขบวนพาเหรดเปิดงานมหาสงกรานต์
ครับใช่ใช่
แล้วตอนนั้นโอ้โห สวยมาก
สวยมาก
นะฮะเย็นทุรามหาสงกรานต์ที่ผ่านมานี้เองล่าสุดฟ่านปิงปิงโพสต์ในเวยป๋อนะฮะ ให้เห็นถึงช่วงเวลาที่เธอกำลังรับประทานอาหารไทยอยู่ซึ่งเมนูที่ฟ่านปิงปิงสั่งมาทานนั้นนี่ หลายคนบอกว่าบางอย่างก็แซ่บนะฮะไม่ว่าจะเป็นส้มตำไข่เค็ม หมึกช็อต นะฮะไข่เจียวแล้วก็มียำอยู่บนโต๊ะด้วยบอกยำเนี่ยสีสันจัดจ้านมากนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะฟ่านปิงปิงยังโพสต์แคปชั่นนะครับว่าทำไมฉันถึงชอบอาหารไทยได้มากขนาดนี้ชอบแบบเสมอต้นเสมอปลายไม่มีอะไรที่จะมาแทนได้และสามารถทานได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อโอ้โห นี่นะฮะบอกรักขนาดนี้ก็คงจะติดใจเมืองไทยมากนะครับแฟนๆก็แห่กันเข้าไปคอมเมนต์ ไปแซวฟ่านปิงปิง ว่าโอ้โหทานเผ็ดได้น่าจะกระเพาะเหล็กอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ โอ้เธอชอบอาหารไทยมากนะฮะ บอกทานได้แบบชอบแบบเสมอต้นเสมอปลายชอบแบบไม่มีอะไรมาแทนที่ได้
โอ้ส้มตำ
ทานได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อ มีคนไทยเข้าไปโพสต์นะฮะคนจีนเองที่มีประสบการณ์กับการทานอาหารไทยแล้วชอบก็เข้าไปคอมเมนต์ใส่ภาพด้วยนะ
ใช่ บอกว่าฟ่านปิงปิงเป็นกระเพาะเหล็ก นะทานเผ็ดทานแซ่บได้ไม่มีวันโอ้โห ขนาดคนไทยยังทานไม่ได้นะ
ใช่
ก็อาหารจีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแบบอ่อนๆนะ ไม่แซ่บ นี่ แล้วก็เกี่ยวกับเมืองจีนอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะก็ภาพยนตร์เรื่อง หลานม่า นะครับที่เข้าฉายในบ้านเราไปแล้วนะครับก็ไปเข้าฉายใน ที่ประเทศจีนครับ นี่ชาวเมืองหนานหนิงนะครับเปิดเผยความรู้สึกหลังจากชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับบอกว่ารูปแบบการเล่าเรื่องที่อบอุ่นสงบ แล้วก็ผ่านเรื่องราวที่ค่อยๆดำเนินไปทำให้หวนนึกถึงความทรงจำที่มีกับครอบครัวแล้วก็พูดถึงรูปแบบการเล่าเรื่องนั้นชวนให้น้ำตาคลอนะครับที่มีการตีแผ่ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวและการนำเสนอประเด็นทางสังคมอย่างแยบคายนะครับ ก็ทำให้ คนดูเนี่ยคิดตาม หลานม่าเป็นภาพยนตร์ครองแชมป์การจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์หรือบ็อกออฟฟิศของไทยประจำปีนี้นะครับกวาดรายได้จากการจำหน่ายบัตร300 ล้านบาทนะครับหลังเข้าฉายเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาต่อมาภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เข้าฉายในออสเตรเลียอินโดนีเซียสิงคโปร์และประเทศอื่นๆนะครับได้รับเสียงชื่นชมล้นหลามเช่นเดียวกันนี่คือใบปิด แบบฉบับภาษาจีนครับหลานม่าเข้าฉายใน แผ่นดินใหญ่นะครับเว็บไซต์โต้ป้านนะครับแหล่งรวมรีวิวและคำวิจารณ์ภาพยนตร์สัญชาติจีนให้คะแนนภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้สูงถึง9นะฮะ9เต็ม10นะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โห
สูงมากนะครับ ก็มีคะแนนสูงสุด ในประเด็นจริยธรรมความสัมพันธ์ของสมาชิกครอบครัวในเรื่องหลานม่าเป็นที่พูดถึงอย่างมากบนสื่อออนไลน์ของจีนจวบจนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลานม่ากวาดรายได้ ไปแล้วนะครับ30ล้านหยวนประมาณ150ล้านบาท นี่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมโรงหนังของจีนเขาไม่เลวนะฮะเมื่อสักครู่นี้ นี่ เห็นไหม ชาวเน็ตจีนท่านหนึ่งเขียนแสดงความเห็นบนเว็บไซต์นะครับ วัฒนธรรมของชาวเอเชียตะวันออกครอบครัวถือเป็นหนึ่งเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวเน้นย้ำถึงคุณค่าของครอบครัวความกตัญญูกตเวทีและการเคารพผู้อาวุโสซึ่งหลานม่า ได้ชวนให้ผู้ชมได้ขบคิดถึงประเด็นทางสังคมหลายด้านเช่นการเลี้ยงดูลูกดูแลบุพการีสภาวะนะฮะ ของคนหนุ่มสาวผ่านภาพของครอบครัวชาวเอเชียตะวันออกที่ยึดถือคุณค่าเรื่องครอบครัวและความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนเป็นมิติที่ลึกซึ้งให้กับภาพยนตร์ทำให้เกิดการสร้างอารมณ์ร่วม
กงยกบ้านของอีให้กับอามุยบ้านนั้นขายได้
นะ แล้วก็มีมัคคุเทศก์ชาวจีนในไทยคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเซี่ยงหยีนะฮะ บอกว่าตัวละครอาม่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นคนไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วพูดภาษาแต้จิ๋วได้และชอบดูงิ้วในหนังยังมีการใส่เพลงกล่อมเด็กภาษาแต้จิ๋วรวมถึงประเพณีการปัดกวาดสุสานในช่วงเทศกาลเชงเม้งเข้าไปด้วยสะท้อนถึงความสัมพันธ์
นับถือ
อันชิดใกล้ ระหว่างวัฒนธรรมจีนกับไทยนะ
อืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ ยังแสดงเห็นถึงการรักษาขนบธรรมเนียม
นอนกินได้ก่อน
และค่านิยมดั้งเดิม ของชาวจีนโพ้นทะเลในต่างประเทศ ไปพร้อมๆกับการสร้างอัตลักษณ์ของตนเองในขณะปรับตัวเข้ากับสังคมท้องถิ่นนะครับ หลายปีมานี้นะครับผลงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ของจีนและไทยมีบทบาทในการสานสัมพันธ์ของประชาชนสองประเทศ การเผยแพร่ผลงาน เหล่านี้ในต่างประเทศได้สร้างคุณูปการต่อการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม ยกตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงที่เข้าฉายในจีนเมื่อ 2017 ได้กวาดรายได้จากการจำหน่ายบัตร มากถึง
รู้กูก็หาแล้วนะ
1,350 ล้านบาท
ต้องมาดูแลกูแล้ว
นะพันล้านบาทท่านผู้ชมฮะ ภาพยนตร์ละครไทยก็ยังมีส่วนช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆไปด้วยเช่นเสื้อผ้าขนมผลไม้ก็จะได้ตามไปนะครับ
มึงมาอยู่นี่
ทางเหลยเสี่ยวหัวนักวิจัยประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สังกัดสถาบันสังคมศาสตร์เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงบอกว่าไม่กี่ปีมานี้การแลกเปลี่ยนความร่วมมือใกล้ชิดกันมากขึ้นระหว่างจีนกับไทย ก็รวมถึงการเผยแพร่ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ได้ช่วยส่งเสริมการพูดคุยข้ามวัฒนธรรมและกระตุ้นศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและความร่วมมือทางเศรษฐกิจ นี่อันนี้โรงภาพยนตร์ของเขานะฮะ คนดูเต็มเลยนะฮะ
อืม
ก็มีตัวละครในหนังไทย <coughs> เป็นอาม่าเป็นคนจีนน่ะ
อ่า
ฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับ
ใกล้เคียงอะนะ
สองชาตินี้ใกล้เคียงกันผูกพันกันนะฮะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ประสบความสำเร็จนะฮะ
ท่านผู้ชมดูข่าวต่างประเทศอีกข่าวหนึ่งนะฮะ เกิดขึ้นญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นเขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งตอนนี้เธอได้รับสมญานามว่าเป็นสตรีที่ประหยัดมากที่สุดในประเทศ ชื่อซากิ ทาโมยามินะฮะ เมื่อตอนปี 2019 เธออายุ 37 แล้วก็ไปออกรายการหนึ่ง
Style, which enabled her to buy three houses at a young age.
เป็น รายการโทรทัศน์ ของญี่ปุ่น
At 18, when many of her peers were aimless,
นี่นะฮะ แล้วเธอก็ เล่าประวัติของเธอให้ฟังว่า
Sako set an ambitious goal for
ตั้งแต่เธออายุ 19 แล้วตอนเรียนจบใหม่ๆ
buy three houses and retire as soon as possible.
เธอตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเธออยากจะมีบ้านสัก 3 หลังให้ได้
Records of her daily expenses cent.
ตอนอายุ
After graduating, she landed a job at a
34 แล้วก็อยากจะ
company and had a daily food budget of
มี คาเฟ่แมวเพื่อรับเลี้ยงแมวที่
which is around 125 US dollars.
ถูกทอด ทิ้ง
She only bought discounted food, such as discounted radish for 30 cents, which last her for several
นะฮะ แล้วเธอก็ตั้ง ความฝันเอาไว้แบบนั้น แล้วเธอ ทำความฝันของเธอด้วยการอะไรฮะ
She was well versed in grocery store discount information.
ก็ทำงานเป็นนายหน้าขายที่ดินแต่สิ่งสำคัญที่รายการนี้
Meals were simple and frugal, such as a 10-cent toast for breakfast,
ทึ่งคนดูก็ทึ่งก็คือว่า
80 cents rice for lunch,
เธอใช้จ่ายอย่างประหยัดมาก
40 cent bland
นะฮะ
noodles with a little bit of vegetables
อาหารต่อมื้อของเธอเนี่ย
water bills, she ate straight.
ต่อมื้อนะฮะประมาณ50 เยน
After 9 years of extreme frugality, Sako succeeded in buying her first property,
หรือ 12 บาท วันหนึ่งเนี่ยนะเธอใช้ จ่ายเป็นค่าอาหารเนี่ย
a three-bedroom house worth 10 million yen,
รวมค่าอื่นด้วยวันหนึ่งไม่เกิน200 เยน
which is around $70,000.
ก็ไม่เกิน 47 บาท
She lived in
โอ้โห
สำหรับค่าอาหารต่อวัน
one room and the other two, earning a
อืม
แล้วเธอทำแบบนี้เนี่ยมาตั้งแต่อายุ 19แล้วถาม
Didn't spend a penny on furniture because she picked up
ว่า ร่างกายเธอไม่ได้ผ่ายผอมขาดสารอาหารหรืออดอยากอะไรเลยนะ
อืม
ร่างกายเธอก็ยังสมบูรณ์แข็งแรง
At 27,
แล้วเธอก็ทำอาหารกินเองแบบ
by announcing
เธอทำอาหารกินเองที่บ้าน นะฮะไปซื้อวัตถุดิบมา
second property in a few 4 years later, the same
ขนมปังปิ้งบ้าง อูด้งบ้าง
interviewed her again.
ซื้อผักก็ไปเลือกซื้อตอนที่มัน ลดราคา
Hair short sold her hair.
นี่นะฮะ
With her strong
แล้วก็ทำของกิน เอง
she managed to buy her
บางทีก็อาจจะซื้อปลาแซลมอนมาสักชิ้นหนึ่ง
worth 18 million
แล้วก็กินกับข้าว
equivalent to $122,000
นี่นะฮะก็ตกแล้วค่าอาหาร3มื้อเนี่ย
four bedrooms.
ประมาณ47 บาทต่อวัน
$70,000 on her first property and As much on her second property.
เธอหยุดซื้อเสื้อผ้า ใหม่ๆมาตั้งแต่ตอนอายุ
Save up for it.
19 แต่ใช้เสื้อผ้าที่ใช้แล้วของญาติๆที่
Therefore, than before. She not only had the willpower to save money, but also had the mind to make money.
ให้มา เฟอร์นิเจอร์ภายใน บ้านบางชิ้น ก็ ไปเลือกจากคนที่เขา
With two properties, she earned $2,000 in rent each month,
ทิ้งแล้ว และถ้ายังพอ ใช้ได้เธอก็ เอามาใช้
in addition to a salary of $3,500,
นี่นะฮะ เธอขายผมด้วยนะ ผมของเธอเนี่ย
resulting in a total monthly income of
อืม
เป็นคนที่ผมสวย
$5,500.
เออ
นะแล้วก็ขาย ได้
At the age of 31, she had saved a lot of money and was ready to buy her third property.
เคยขายผมได้ประมาณ สัก 730 บาท นี่นะฮะ แล้วก็ ที่สุดแล้วตอนอายุ 27 สามารถซื้อบ้านหลังแรกได้ในราคา 2,300,000 บาท แล้วเธอก็ปล่อยให้เช่า แล้วก็สามารถซื้อหลังที่2ได้ในอีก2ปีต่อมา 4,200,000 บาท นี่นะฮะแล้วก็ปี 2019 เธอก็ประสบความสำเร็จซื้อบ้านหลังที่3ได้ในราคา 8,700,000 บาท 3หลังนี้รวมแล้วก็ประมาณสัก15 ล้านกว่าบาท นี่นะหลังที่3นี่แหละที่ชั้นล่างเธอได้เปิดเป็นคาเฟ่แมว นี่นะแล้วก็รับเลี้ยงแมว
Fame in Japan for her extreme frugal lifestyle, which enabled her to buy three houses at a young age.
ที่ถูกทิ้ง นี่ ใช้เงิน อย่างประหยัดมากโอ้โห
At 18, while many of her peers were aimless,
แล้วทำมาเป็นแบบทุกวันนี้เธอก็บอกก็ยังใช้
Saku set an ambitious goal for herself to buy three houses and retire as soon as possible.
ชีวิตแบบนี้อยู่นะ ค่าอาหารวัน หนึ่ง
She began keeping records of her daily expenses down to the last cent.
ไม่เกิน 47 บาท โอ้โหประหยัดแบบประหยัดมากๆท่านผู้ชมลอง
After graduating, she
ใช่
คิดดูเลย
landed a job at a real estate company and set a
แต่ไม่ได้ขาดสารอาหารอะไรเลยนะฮะ
yen, which is around 1.5 US dollars.
เพราะเธอ ก็
She only bought discounted food, such as discounted radish for
รู้จัก เพิ่มความหลาก หลายในการ กิน
ใช่ใช่
50 cents, which could last her for several days.
นะกิน กินเล็กๆ น้อยๆ
She was well versed in
ทาแยมบนขนมปัง
discount information. Her meals were
เออ
ทานข้าวกับปลา
simple and frugal, such as 10-cent toast for
แซลมอนชิ้นเดียว นะ
ใช่
breakfast,
แล้วก็
cent thin salmon with rice for lunch,
ไม่ซื้อชาม
and 40-cent bland udon noodles with a little bit of
แม้แต่ใบเดียว กินจากหม้อ
เออเธอใช่ใช่เธอเนี่ยเห็นไหม
vegetables for dinner. On water bills, she ate straight from the
ต้มอูด้งอย่างนี้แล้วก็กินจากในหม้อแบบนี้
After 9 years of extreme frugality, Saku succeeded in buying her first property, a
จะประหยัดเงินด้วย การไม่ต้องไปซื้อชามก็คือที่ บ้านไม่มีชาม
ไม่มี ชามแต่นั่นก็ช่วยได้เล็กน้อยนะแต่ประเด็นสำคัญคือว่าอาหารแต่ละมื้อเนี่ย
three-bedroom house worth 10 million yen, which is around $7,000.
ไม่ใช้จ่ายเยอะ
One room and rented out the other two,
มันคือ ทั้งชีวิตของเธอ เนี่ยตรงนั้นเล็กน้อยตรงนี้เล็กน้อยตรงนี้เล็กน้อย
earning a monthly rent of $650.
เออใช่ใช่
ใช่ไหมมันก็เลยสามารถใช้ชีวิตได้วันหนึ่ง
Penny up unwanted items on the street.
ไม่ถึง 50 บาท
Her biggest hobby was reading real
อืม อืม
ถามเราว่าเราทำได้ไหม
estate advertisements. At 27,
แน่นอนต้อง พึ่งมาม่า
shocked the TV world by announcing her plan to buy her
แน่ถ้าอย่าง นี้ใช่ไหม
ใช่
แต่เธอก็ตามประวัติชีวิตเธอก็ไม่ได้เน้นกินมา
second property in a few years. 4 years later, the same TV program interviewed her again.
ม่านะ เธอยังมี กินขนมปังยังกินปลา แซลมอน
Saku had just cut her hair
เห็นไหม
อืมอืม
short because she sold her hair.
แต่ไปประหยัดอย่างอื่นไง
Strong execution power, she
ใช่
แล้วก็ไปหาเงินอย่างอื่น
managed to buy her second property.
คิดดูสิปัจจุบันนี้อายุ 37 ไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่มาตั้งแต่อายุ
18 million yen, which is equivalent to $122,000 in USD,
19 แล้วก็ขายผม
with four
ทำคาเฟ่แมว
เออ
She spent
ใช่
ใช่ไหม
$70,000 on her first property and twice as much on her second property, but it took her
คือไม่ซื้อ เสื้อผ้าใหม่ มา 10 กว่าปีแล้วจะ20 ปีแล้ว
ใช้ของญาติญาติ
shorter time to save up. Therefore, her refrigerator was empty before.
เหลือตู้เย็นก็ยังมีอาหารการกิน
She not only had the
คือถ้าแบบนี้เนี่ยนะ
to save money, but also had the mind to make money.
คือ ถ้าใช้ชีวิตเป็นเนี่ย
With two properties, she earned $2,000 in rent each month,
ก็จะไป ซื้ออาหารตามห้างตอน ใกล้ๆปิดอ่ะมันก็ จะมีลดราคา
in addition to a salary of
อื
ใช่ไหม
มอืม
$3,500,
แล้วเชื่อเลยถ้าแบบนี้เนี่ยนะวันหนึ่งไม่ถึง50
ยอด
บาทเนี่ยไม่มีทางได้
$5,500.
กิน
At the age of 31, she had saved a lot of
ไม่มีทางซื้อกาแฟกิน เลย
ใช่
money and was Ready to buy her third property.
ใช่
She made a promise with the
ต้องจัดระเบียบให้ดีเพื่อไม่ให้ขาดสารอาหารไง
ต้องจัดระเบียบให้ดี
In 2019, at the age of 33,
ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ประหยัดจนขาดสารอาหารนะ
she successfully purchased her third property.
นี่ฮะ โฉมหน้าของ
This property is a luxurious big single-family home, preferred by wealthy Japanese families.
ผู้หญิงที่ประหยัดที่สุดคนหนึ่ง อย่างน่าทึ่ง 15 ปีผ่านไปซื้อบ้านได้3 หลังท่านผู้ชมฮะนี่บ้านของเธอนะฮะ
She spent $220,000 on this property, all on her own.
สามหลังนี่คิดมาแล้วก็ ประมาณ 15 ล้านนะ
Now, she earns $3,000 in rent each month from the three properties.
โอ้โห ดูฮะ ตอนนี้ญี่ปุ่น นะครับ
Already achieved the life that most Japanese people dream of and is considered rich in Japan.
คือญี่ปุ่นเนี่ย เขามี คำเตือน ว่า จะมีพายุไต้ฝุ่นชานชาน จัดเป็นพายุกำลังแรงมาก นะครับกำลังแรงมากๆแล้วก็มีการอพยพผู้คนประมาณ 800,000 คนนะครับ ในจังหวัดคาโกชิมะบนเกาะคิวชูจังหวัดไอจิจังหวัดซิซูโอกะทางตอนกลางของประเทศ และผลจากการ ประกาศอพยพผู้คนนะครับ 800,000 คนก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับ ชาวญี่ปุ่นเกิด อาการผวาภัยธรรมชาติ
อืม
นะครับก็เลยพากัน กักตุนข้าวของจนขาดตลาด
อ่า
จนรัฐบาลต้องออกมาเตือนนะครับ จากการที่ญี่ปุ่นออกประกาศเตือนภัยทั้งแผ่นดินไหวทั้งพายุไต้ฝุ่นจะเข้าถล่มในช่วง1สัปดาห์จากนี้ไปและเป็นช่วงวันหยุดยาวเทศกาลโอบงนะฮะทำให้คนญี่ปุ่นแห่กักตุนซื้อข้าวนะครับ จนกระทั่งเกิดการขาดแคลน ทางสถานีโทรทัศน์ NHK รายงานว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรยืนยันว่าผลผลิตข้าวกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องเกษตรกรในบางภูมิภาคอาจเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นประมาณ1สัปดาห์ปัญหาการขาดแคลนจะได้รับการแก้ไขอย่างค่อยเป็นค่อยไปขอให้ประชาชนซื้อข้าวในปริมาณที่จำเป็นเท่านั้นนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรบอกว่าฤดูเก็บเกี่ยวใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วผลผลิต 40% พร้อมจำหน่ายภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ จากเหตุผลเนี่ยปัจจัยอื่นๆก็คือการเก็บเกี่ยวที่ลดลงบวกกับอากาศร้อนการขาดแคลนน้ำก็เลยทำให้ผลผลิตน้อยบวกกับประชาชนแห่กักตุนอีกก็เลยทำให้ สินค้าบางประเภทเนี่ยหมดเชลฟ์เห็นไหมท่านผู้ชมฮะเกลี้ยงเลย
อืม
นี่การจำหน่ายข้าวสารในซุปเปอร์มาร์เก็ต ชั้นว่างเปล่านะครับ ก็ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเฟรสโกสาขาหนึ่งในโตเกียวนะครับ ไม่มีอาหารเหลือเลยนะครับ จนต้องมีการติดป้าย จำกัดจำนวนการซื้อข้าวสาร1ถุงต่อวันต่อครอบครัวซื้อมากกว่านี้ไม่ได้ อยู่ๆมันก็เกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมาการกักตุนอาหารกักตุนข้าวสารกันนะครับ
อืม
นี่
โอ้นี่ เห็นไหมข้าวสาร เกลี้ยงเชลเลย นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับก็ มีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในต่างประเทศแต่เกี่ยวพันกับคนไทยใน Facebook ของคนที่ชื่อ โจเซฟ อัครวงศ์ เขาโพสต์เรื่องร้องเรียนหลังจากที่มีผู้ชายไทยคนหนึ่งไปอาศัยอยู่ที่สปป.ลาว
อืม
แล้วก็ ถูกรถชนเสียชีวิต
อืม
คนขับรถ เป็นเด็กหนุ่มอายุ 17 ทำให้ชาวลาวเกิดความไม่พอใจออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนไทยที่เสียชีวิตนะฮะ มีข้อความเป็นภาษาลาวแปลความได้ว่ารถที่ชนคนเสียชีวิตคือรถคันนี้เป็นรถสปอร์ตหรู ผู้เสียชีวิตคือคนไทย ที่มาอาศัยอยู่ในสปป.ลาว คนที่ขับรถทางญาติพี่น้องอ้างว่า ยังไม่บรรลุนิติภาวะอายุเพิ่งจะ 17นี่ครับโพสต์แล้วก็มีการโพสต์ภาพรถซุปเปอร์คาร์เฟอร์รารี่สีขาว ด้านหน้า พังยับเยินจากอุบัติเหตุนะครับพร้อมกับภาพของ คนไทยที่เสียชีวิตจากการตรวจสอบเบื้องต้นชื่อ ชัดชายนะฮะ นี่เหตุการณ์ในครั้งนี้ได้สร้างความไม่พอใจ ให้กับคนใช้โซเชียลมีเดียชาวลาวเป็นอย่างมาก
อืม
ชาวเน็ตลาวออกมาแสดงความอาลัยและเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนที่เสียชีวิตนะครับ มีการติดแฮชแท็กนะฮะขอความเป็นธรรมให้กับคนที่เสียชีวิต ในการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมาย นี่นะฮะ คนไทยคนนี้เนี่ยเป็นคนดังในโลกออนไลน์ชอบถ่ายรูปเป็นช่างภาพแล้วก็แต่งคอสเพลย์ ซึ่งมีชาวลาวติดตามเป็นจำนวนมาก นี่นะฮะ แล้วก็พอไปดู Facebook ของชายไทยคนนี้ปรากฏว่ามีคนเข้ามา แสดงความไว้อาลัยแสดงความเสียใจ
อืม
เยอะเลยนะฮะ แล้วก็ผู้ใช้ Facebook คุณโจเซฟนี่ยังได้โพสต์เพิ่มเติมเป็นภาพคุณพ่อของคนที่ก่อเหตุ นะ
อ๋อ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยอายุ 17 เขาโพสต์ภาพของคุณพ่อตอนอยู่ในสนามกอล์ฟ แล้วก็มีข้อความภาษาลาวแปลความได้ว่าคนที่ชนหนุ่มชาวไทยเป็นลูกชายของประธานบริษัทแห่งหนึ่งในสปป.ลาว
อืม
นะ เป็นลูกคนมีเงินมีเส้นมีสายมีการปิดข่าวเพื่อให้เรื่องเงียบโดยที่ไม่มีการรับผิดชอบใดๆนี่นะฮะ ส่วนคนไทยที่เสียชีวิตวันนี้ทางครอบครัวนะครับได้มีการจัดงานฌาปนกิจ คนไทยนี้แล้วนะครับเมื่อตอน บ่ายโมงครึ่ง ที่สปป.ลาวนะครับ คนนี้ฮะที่เสียชีวิต ชาวลาวในโลกโซเชียลเขาก็เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนไทย ว่าเอ๊ะ คนที่ขับรถสปอร์ตไปชนคนไทยเนี่ย เพิ่งจะอายุ 17 เท่านั้นเอง แล้วทำไมเรื่องมันเงียบอ๋อ เพราะพ่อของเขาเนี่ยเป็นถึงประธานบริษัทแห่งหนึ่งใช่ไหมเป็นคนร่ำรวยบ้างกันเถอะ เรื่องมันเลยดูเงียบๆก็ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนไทยที่เสียชีวิต
เห็นไหม ความมีคุณธรรมมนุษยธรรมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาตินะ
ใช่ใช่เห็นไหม
คนชาติไหนก็ไม่ชอบ นี่ลูกคนรวยลูกคนมีตังค์นะครับทำความผิดแล้วได้รับการปกป้องใช่ไหม ก็ ลาวเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่คนไทยนิยมไปเที่ยวนะตามการจัดอันดับของทาง Agoda นะครับ Agoda เขาได้สำรวจนะครับ พบว่า 74% ของนักเดินทางชาวไทยหรือว่านักท่องเที่ยวคนไทยนะครับจะเลือกกลับไปยังจุดหมายปลายทางเดิมที่ชื่นชอบซ้ำอีกครั้งนะครับซึ่งจากการจัดอันดับนี้ได้สำรวจนักเดินทางชาวไทยที่จองที่พักผ่าน Agoda ในช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าถามว่าอยากจะกลับไปเยือนแหล่งท่องเที่ยวเดิมอีกครั้งไหมมี 74% นะครับอยากจะกลับไปเยือนที่ท่องเที่ยวซ้ำ แล้วก็ประเทศที่ไปซ้ำมากที่สุดคือญี่ปุ่นนะครับไต้หวัน ลาว อันนี้ครองแชมป์แล้วก็ค่อยเป็นฮ่องกงเวียดนาม นะครับ Agoda สำรวจนักเดินทางที่จองทริปเดินทางครั้งใหม่ไปยังจุดหมายปลายทางเดิมที่พวกเขาชื่นชอบนะครับ 32% ของผู้ตอบแบบสอบถามเลือกการผจญภัยเป็นวัตถุประสงค์หลักของการเดินทาง 23% ชื่นชอบอาหารท้องถิ่นของประเทศนั้นๆ 20% ชอบศิลปะวัฒนธรรมนะครับ นักเดินทางชาวไทยมากถึง 54% จะกลับไปเยือนจุดหมายปลายทางเดิม 1-3 ครั้งในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานับเป็นกลุ่มนักเดินทางที่กลับไปเยือนจุดหมายปลายทางเดิมมากที่สุดอีก 17% บอกว่าก็กลับไปยังจุดหมายปลายทางเดิม10 ครั้งหรือมากกว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาโอ้โห10 ครั้งในรอบ10 ปีนะครับ ทาง Agoda บอกว่านักเดินทางหลายคนชอบเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ชอบกลับไปจุดหมายปลายทางเดิมๆอีกครั้งผลสำรวจของ Agoda แสดงเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นไต้หวันและลาวไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดหมายปลายทางทั่วไปของนักเดินทางชาวไทยแต่เป็นจุดหมายปลายทางที่ชวนให้หลงไหลจนอยากกลับไปสัมผัสอีกครั้งนะครับ5เหตุผลครับที่ต้องกลับไปเยือนประเทศเหล่านั้นซ้ำ ความสะดวกในการเดินทางอันนี้มาก่อนเลย 53% ความอร่อยของอาหารท้องถิ่น 49% ความปลอดภัยความสะอาด ทำเลที่สะดวก และโอกาสในการช้อปปิ้ง นะครับ เมื่อพิจารณาข้อมูลการสำรวจจากมุมมองของนักเดินทางทั่วเอเชียพบว่าประเทศญี่ปุ่นไทยและเวียดนามคือจุดหมายปลายทางที่นักเดินทางชาวเอเชียชื่นชอบ 44% ของนักเดินทางพวกนี้บอกว่าความสะดวกในการเดินทางคือเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเขาไปยังจุดหมายปลายทางเดิมที่โปรดปรานนะครับ สรุปก็คือถ้าถามคนไทยไปเที่ยวประเทศไหนซ้ำนะฮะก็ตอบว่า ญี่ปุ่น นะครับ ไต้หวัน ลาวฮ่องกงเวียดนาม
อืม
ถ้าถามชาวเอเชียทั่วไป นะคำถามเดียวกันจะเลือกไปประเทศไหนซ้ำ ญี่ปุ่นไทย และเวียดนาม
อืม
ญี่ปุ่นนี่ติดทั้งสองประเด็น ญี่ปุ่นได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ ไปแล้วไปอีกได้นะครับ
ใช่ ไปซ้ำๆ
ทีนี้ก็ลองดูนะถามตัวท่านว่าถ้าเราจะไปเที่ยว ต่างประเทศไปเที่ยวซ้ำเนี่ย ไปเที่ยวประเทศนี้ซ้ำ เราจะไปที่เดิมซ้ำเลยไหมของประเทศนี้หรือเราจะไปเที่ยวที่ใหม่ของญี่ปุ่น
อ๋อไปประเทศซ้ำแต่เปลี่ยนที่ใช่ไหม
ใช่ไหม 74% เนี่ยของคนไทยเนี่ยไปซ้
ซ้ำประเทศแล้วซ้ำที่
ำประเทศซ้ำประเทศ
ซ้ำประเทศใช่ไหมแต่อาจจะเปลี่ยนที่
ซ้ำประเทศ อาจจะเปลี่ยนที่ นะแต่มีบางคนนะ อย่างผมเนี่ยเคยไปญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดไปญี่ปุ่นอีกก็คิดอยู่เหมือนกันนะอยากจะไปที่ซ้ำอ่ะอยากจะไปโรงแรมซ้ำด้วยซ้ำไป แต่มันก็จะเสียโอกาสถูกไหม
มันเสียโอกาส
เสียโอกาสที่จะไปที่ใหม่ของประเทศเขา
ไหนๆไปแล้วนะ
ใช่ไหม
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับก็ดูสถานการณ์น้ำท่วมกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ทางอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์นะครับ บอกว่าช่วง 16 ถึง 28 สิงหาคมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากมีทั้งหมด 17 จังหวัดด้วยกัน 17 จังหวัดก็มีเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยนครสวรรค์ แล้วก็เลื่อนลงมาทางเพชรบูรณ์เลยอุดรธานีหนองบัวลำพูระยองภูเก็ตยะลานครศรีธรรมราชนี่คือ 17 จังหวัดที่ถูกน้ำท่วมรวมแล้ว 75 อำเภอนี่นะครับ มีคนได้รับผลกระทบ 51,730 ครัวเรือนนะฮะถ้านับเป็นจำนวนคนก็จะมากกว่านี้ มีผู้เสียชีวิต 22 คนบาดเจ็บ 19 คน ตอนนี้ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ใน 6 จังหวัดนะฮะจาก 17 เหลือ 6 จังหวัดที่น้ำท่วมอยู่นะครับ 6 จังหวัด 25 อำเภอนะฮะเชียงรายน้ำท่วม 12 อำเภอ ผู้ได้รับผลกระทบ 3,300 ครัวเรือนเสียชีวิต 2 คนนะฮะ พะเยาน้ำท่วม 6 อำเภอ ได้รับผลกระทบ 3,500 ครัวเรือนเสียชีวิต 2 คน ทั้งเชียงรายแล้วก็พะเยาระดับน้ำเริ่มลดลงนะฮะสุโขทัยน้ำท่วม 4 อำเภอมีอำเภอเมืองศรีสำโรงสวรรคโลกแล้วก็ศรีสัชนาลัยได้รับผลกระทบไป 3,590 ครัวเรือนระดับน้ำตอนนี้ทรงตัว นครสวรรค์ท่วมอำเภอเมืองนะฮะ1ตำบล1หมู่บ้านระดับน้ำเริ่มลดลงจังหวัดเลยน้ำท่วมที่อำเภอท่าลี่นะฮะ รวม1ตำบล1หมู่บ้านได้รับผลกระทบ3ครัวเรือนระดับน้ำเริ่มลดลงหนองบัวลำพูนะฮะท่วมที่อำเภอเมืองนี่ฮะนี่เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นที่ปภ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาสรุปมาเนี่ยหนักๆก็จะอยู่ในโซนทางภาคเหนือ
อืม ใช่
นี่นะฮะแต่ว่าอันนี้ณขณะนี้นะแต่ยังไม่รวมมวลน้ำที่กำลังค่อยๆไหลลงมาจากภาคเหนือลงมานะ
อืม ใช่ใช่ ซึ่งต้องไปดูภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้านะ
ครับ
เขาเปิดพื้นที่น้ำท่วม5จังหวัดทางภาคอีสานนะครับเพราะที่คุณธีระรายงานไปเนี่ยมีเลยมีหนองบัวลำพูด้วยนะฮะ
ใช่
ทีนี้มาดูภาพถ่ายดาวเทียมนี่ท่านผู้ชมฮะ ก็จะเห็นว่าทางนครพนมนะครับ นครพนมพบ น้ำท่วมขังในพื้นที่นะครับ นครพนมเนี่ย 90,000 กว่าไร่ นะฮะอาจจะดูยากนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะ สกลนครนะครับ คือนครพนมมากที่สุดฮะ เพราะใกล้แม่น้ำโขงด้วย สกลนครประมาณ 50,000 ไร่ อุดรธานี 39,000 ไร่บึงกาฬ 37,000 ไร่แล้วก็หนองคาย 35,000 กว่าไร่นะครับ นี่ ก็พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเป็นพื้นที่การเกษตรเป็นพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำสายหลักและสายรองนะครับ นี่5จังหวัดนะครับที่ภาพถ่ายดาวเทียมจิสด้าจับภาพมาได้ฮะ นี่ครับ
นี่นะแล้วก็ในสื่อต่างประเทศเขารายงานผลสำรวจนะครับที่จัดโดย World Poll ในปี 2023 บอกว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มักจะประสบภัยทั้งแผ่นดินไหวแล้วก็น้ำท่วมอย่างรุนแรงนะครับฟิลิปปินส์ประสบภัยหนักที่สุดในโลก ในโพลนี้เขาบอกนะครับว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดดเด่นในเรื่องของการวางแผนรับมือกับภัยพิบัติเสี่ยงที่เกิดขึ้น 4 ประเทศ ที่ถูกจัดอันดับ สำหรับการวางแผนรับมือภัยพิบัติได้ดีที่สุดนะก็คือฟิลิปปินส์เนี่ยที่หนึ่งเลย
อืม
รับมือได้ดีที่สุด
อืม
รองลงมาก็เวียดนามกัมพูชาแล้วก็ไทยอยู่ในอันดับที่4นะ
อืม
ก็ถือว่า4ประเทศนี้เนี่ยรับมือกับภัยพิบัติได้ดี สูงเกินกว่าค่าเฉลี่ยของโลกค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ย
อืม
ระดับการรับมือกับภัยพิบัติอยู่ที่ 38% นี่ฟิลิปปินส์ดีที่สุดนะฮะ
เราเป็นที่ 4 โอ
เราเป็นที่ 4ถือ้ว่าเป็นที่4ของโลกก็ว่าได้นะครับ นี่นะฮะ ก็เขาบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในภูมิภาคของเราเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความก้าวหน้าอย่างมากในการเตรียมพร้อมการรับมือกับภัยพิบัตินะครับ นี่นะ
ครับทั้งหมดนี้ก็คือเล่าข่าวข้นนะครับในโลกออนไลน์ของทั้งทาง YouTube Facebook ของ Top News นะฮะ เรากลับมาติดตามข่าวกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ